ร่าที่อยู่ในสวนตรงนั้นได้ใช่ไหมคะเอ่ออันดับที่สองก็คือไดเมโทมอฟ ตัวนี้ก็เป็นยาดูดซึมอยู่เหมือนกันซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันและกำจัดเชื้อไฟทอปธอร่านะคะตัวที่สามก็คือคลอโรทาโลนิล คลอโรทาโลนิล ตัวนี้ เคยได้ยินกันไหมคะ เคย พยักหน้าอีกแล้วอาจารย์ถามเลย เป็นยาดูดซึมหรือสัมผัสคะ
สัมผัสครับ
สัมผัสใช่ไหมคะเก่งมากเลยเนี่ยอยากได้คำตอบแบบนี้นะคะคือเวลาเราจะใช้ยาอะไรให้เราทราบด้วยว่ายาที่เราใช้เนี่ยมันเป็นยาดูดซึมหรือสัมผัสสัมผัสใช้ในกรณีไหนคะ
ครับ
ยาสัมผัสใช้ในกรณีไหน ทาเมื่อเกิดแผล ใช่ไหม
เคยใช้ล้างผลนะครับ
ใช้เลยนะคะ
ตอนตอนฉีดผลที่จะทำอ่ะให้ลา ที่ติดตามผลไอ้ตัวที่ดำๆหน่อยครับ ผมเคยใช้แต่แบบนั้น
เอ่อใช้หลังจากสมมุติฝนตกแล้วเราก็ฉีดพ่น
ไม่ไม่ครับตอนที่เราใกล้จะอ่านลูกลูกโตแล้วที่เราจะทำให้ผิวสวยๆนะครับ ทาผิว
อ๋อขัดผิวก็คือไม่ให้พวกราดำเมื่ออะไรมามาจับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับครับผมเคยใช้แต่ตอนนั้น
อ่า ค่ะจริงๆแล้วคลอคลอโรทาโลนิลเนี่ยนะคะเป็นยาสัมผัสที่เราจะแนะนำอย่างพวกอาจารย์เองจะแนะนำให้ชาวสวนใช้ในช่วงที่เวลาที่มีฝนตกชุกแล้วเราจะรู้ว่า เชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยจะมีการแพร่ระบาดหรือเชื้อราจะมีเริ่มมีการแพร่ระบาดนะคะเราจะให้ชาวสวนฉีดยาพวกนี้ลงไปเพื่อไปทำลายหรือกำจัดสปอร์ที่อยู่บนใบ อันนี้จะเป็นลักษณะของยาป้องกันคลอโรทาโลนิลนะคะ มีอีกตัวหนึ่งก็คือแมนโคเซบบวกไทโอฟาเนตเมทิลนะคะ ตัวที่ห้าก็คือไซโนฟานไซโนฟามิด ตัวที่หกอาซอกซิสโตบินและตัวที่เจ็ดก็คือโพพาโมคาบ นะคะไฮโดรคลอไรด์สังเกตว่าเวลาที่อาจารย์เขียนชื่อยาตรงนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์ข้างหลังเนี่ยอาจารย์จะเขียนชื่อกลุ่มไปด้วย เหตุผลเพราะ เวลาในปัจจุบันเนี่ยนะคะการใช้ยาสารเคมีกำจัดไม่ว่าจะเป็นโรคและแมลงนะคะเราพยายามจะบอกให้เกษตรกรใช้ยาที่สลับกลุ่ม เพื่อป้องกันการดื้อยา ทุกท่านสลับกันไหมคะ สลับใช่ไหมคะอ่าเพื่อลดการดื้อยาเหตุผลเพราะอะไรเพราะในปัจจุบันเนี่ยนะคะอย่างกรณีที่ภาคตะวันออกแล้วกันกับภาคใต้เนี่ยนะคะอย่างเมทาแลคซิลเนี่ยในบางพื้นที่พวกเราจะไม่แนะนำให้ใช้แล้วเนื่องจากว่า เกษตรกรใช้อยู่บ่อยๆซ้ำๆและใช้เกินโดสเพราะฉะนั้นเวลาใช้ซ้ำๆเกินโดสบ่อยๆเนี่ยตัวเชื้อไฟทอปธอร่ามันเริ่มดื้อยาเพราะฉะนั้นการพอมันเริ่มดื้อยาเป็นไงคะก็ใช้ยาไม่ได้ผลนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้ยาพวกนี้ก็ควรจะต้องสลับกลุ่มด้วยนะคะ มาถึงยาอย่างเดียวไม่พอแล้วสำหรับในสวนทุเรียนณปัจจุบันนะคะการใช้ยาเนี่ย ใช้มากๆก็ดื้อยาเปลืองเงินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการจัดการโรค ทุเรียนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะของสำหรับไฟทอปธอร่าเนี่ยการใช้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ รวมถึงธาตุอาหารบางชนิดก็สามารถช่วยลดปริมาณเชื้อไฟทอปธอร่าในสวนทุเรียนได้ อาจารย์ยกตัวอย่างเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หรือ เป็นเชื้อที่สามารถใช้ในการกำจัดเชื้อไฟทอปธอร่าในสวนทุเรียนได้อยู่สองชนิดด้วยกันก็คือไตรโคเดอร์มา และตัวที่สองก็คือเชื้อแบคทีเรียบาซิลลัสซับทิลิส เคยได้ยินเชื้อจุลินทรีย์สองตัวนี้กันไหมคะ เคย เคยใช้กันไหมคะ บ่อยแค่ไหนคะ
ประมาณ ช่วงช่วงฝนฝนนี่ประมาณ
ช่วงฤดูฝนใส่ใส่บ่อยกันยังไงใส่บ่อยกันแค่ไหนคะ
ครับ ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
แล้วแล้วมีการใส่ยังไงบ้างคะ
ผมใส่ airblast แล้วหันหันหันล่างลง
อะไรนะคะ
ผมพ่นด้วย airblast แล้วก็หันหัวฉีดลงพ่นพื้นเลย
ส่งในใส่ในช่วงหน้าฝนใส่ไตรโคเดอร์มา
ครับ ถ้าตัวบาซิลัสครับไตรโคเดอร์มาก็ใส่ครับ
แบคทีเรียบาซิลลัสซับทิลิส
ครับ
สองตัวนี้ โดยการฉีดพ่นไม่ได้ใส่ทางดินโดยตรงใช่ไหมคะอ่า
ครับ
อ่าสองตัวนี้นะคะจุลินทรีย์สองตัวนี้อาจารย์แนะนำให้ทุกท่านใส่ ลงดินโดยตรงอาจจะเป็นการโรยที่บริเวณทรงพุ่มหรือการให้ไปตามระบบน้ำจะมีประสิทธิภาพดีที่สุด เพราะฉะนั้นการที่เราฉีดพ่นในกรณีที่เป็น airblast ทั้งหลายเนี่ยนะคะโดยส่วนใหญ่เขาก็จะไปควบคุมที่บริเวณใบใช่ไหมคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ครับ
เชื้อพวกนี้ค่ะจะค่อนข้างอ่อนแอต่อแสงแดดมากเพราะฉะนั้นเวลาที่โดนแสงแดดพวกนี้ก็จะตาย
พอดีผมหันหันหัน หัวฉีดกลับพื้นกลับลงมาพื้นแบบนี้เลยครับ
กดลงดิน
ครับ
นั้นก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ทีนี้การใช้พวกนี้ค่ะจะต้องลดการใช้สารเคมีกำจัดเชื้อราด้วยเพราะพวกนี้ก็คือเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราใส่ไปพร้อมกับสารเคมีกำจัดเชื้อราโอกาสที่เขาจะมีชีวิตรอดก็ค่อนข้างต่ำนะคะ มีอีกตัวหนึ่งธาตุอาหารที่อาจารย์อยากจะแนะนำมากๆเลยก็คือตัวแคลเซียมไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมที่เป็นในรูปของคีเลตก็ตามนะคะแคลเซียมที่เป็นคาร์บอเนตนะคะหรือรวมถึงไนเตรตก็ตามเนี่ยนะคะเราพบว่าตัวแคลเซียมเนี่ย มีผลในการที่จะ กำจัดเชื้อไฟทอปธอร่าในสวนทุเรียนได้นะคะโดยฤทธิ์ของตัวเขาเองนะคะและเขาสามารถที่จะลดจำนวนสปอร์ของเชื้อไฟทอปธอร่าได้นะคะ อันนี้ในส่วนของเชื้อไฟทอปธอร่า อ่าทีนี้เป็นโรคของทุเรียนที่เกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าและโคนเน่าเน่าคอดินนะคะกิ่งเน่า ใบไหม้ใบเน่า ยอดเน่า ผลเน่า ทั้งหมดนี้ ที่สวนเป็นอะไรกันบ้างคะ เป็นหมดเลยลักษณะอาการเรารู้ได้ไงว่ามันเป็นไฟทอปธอร่าสังเกตตรงนี้ค่ะมันจะมีลักษณะเป็นฉ่ำๆน้ำใช่ไหมคะเออเป็นลักษณะฉ่ำน้ำแบบนี้ พวกนี้นะคะแล้วเวลาที่เราเป็นเราทำกันยังไงคะเรารักษากันยังไง เอายาทา ยาที่ทาเป็นยาอะไรบ้างคะ ที่อาจารย์แนะนำไปเมื่อกี้แหละใช่เลย หรือเปล่าคะ เอ่อในพื้นที่นี้ยังใช้เมทาและซิลได้อยู่เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ยังที่เริ่มปลูกทุเรียนเนาะแต่ในส่วนของภาคตะวันออกบางพื้นที่เนี่ยอาจารย์จะไม่แนะนำแล้วเพราะว่าเชื้อไฟทอปธอร่าดื้อยาแล้วนะคะใช้ไปก็ไม่มีประสิทธิภาพ เอ่ออันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวค่อยเข้ารายละเอียดแล้วกันว่ารักษายังไงนะคะเอ่ออันนี้เป็นตัวอย่างของเอ่อเชื้อไฟทอปธอร่าที่เข้าทุเรียนทั้งหมดเลยเป็นอาการตัวอย่างนะคะเป็นลักษณะเป็นฉ่ำน้ำ มียอดเน่าด้วยซึ่งอาการยอดเน่าเนี่ยเราเพิ่งเริ่มพบ เพิ่มมากขึ้นนะคะ